สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่จ้าคุณลูกค้าอาหารตามสั่งอร่อยอร่อยเชิญทางนี้เลยนะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับแม่ค้าบีสุดสวยกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะปิดร้านไปหลายวันกลับมาเปิดให้บริการแล้วค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ฝุ่นเยอะนิดนึงเพราะปิดร้านนานใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นออกเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนผักผลไม้ต่างๆแม่ค้าก็ล้างทำความสะอาดไม่มีสิ่งปนเปื้อนอย่างแน่นอนเลยมากินรับรองว่าได้กินอะไรดีๆแม่ค้าก็หน้าตาดีและที่ดีไม่แพ้กันก็คือเรื่องของสภาพอากาศนี่แหละค่ะเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกระลอกหนึ่งนะคะทำให้อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นทางตอนล่างของภาคส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะคะ ส่วนแต่ละพื้นที่อากาศจะหนาวเย็นต่ำสุดได้สักกี่องศาแล้วที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นค่ะกับมีลมแรงได้ด้วยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 13 องศาที่เชียงรายค่ะภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาต่ำสุด 11 องศาที่นครพนมค่ะภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด 16 องศานะคะที่นครสวรรค์ค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด 18-24 องศาทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะภาคใต้ทั้งสองฝั่งอากาศเย็นในตอนเช้าฝนตกได้ 10% ของพื้นที่ตกได้ที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตรค่ะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด 20-22 องศาค่ะ บอกเลยร้านอาหารร้านนี้นะคะเมนูอาหารทุกเมนูปรุงสุกสะอาดปลอดภัยไร้กังวลเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ใช่อะไรหรอกค่ะนี่ก็กลัวว่าถ้าเกิดลูกค้ามากินแล้วกลัวจะโดนร้องเรียนถ้าเกิดมีสิ่งปนเปื้อนลงไปนะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะถ้าเกิดเป็นลูกค้าไปร้องเรียนหรอยุ่งเลยเพราะฉะนั้นทำให้สะอาดปลอดภัยดีที่สุดเลยค่ะส่วนตอนนี้ขอตัวไปเรียกลูกค้าต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ เชิญเลยนะคะคุณลูกค้าปิดไปหลายวันตอนนี้เปิดให้บริการแล้วจ้า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ